พระคาถานี้ ผู้ใดพบเห็น เหมือนได้ของทิพย์ ยากที่บุคคลจะพบเห็น ผู้ใดได้ท่องให้ขึ้นใจ ผู้ใดภาวนาไม่ขาด ผู้นั้นจะเกิดลาภสักการะ นึกอันใดทำอันใดจะสำเร็จ จะได้เป็นใหญ่แก่ท่านทั้งหลาย หากทำมาค้าขายจะได้ดังใจ พูดคำใดคนเชื่อฟัง รู้ยำเกรง เป็นที่เจริญใจแก่คนทั้งหลาย ขออันใดได้ทุกอย่าง ถ้าภาวนาทุกคืนไม่ขาด ผู้นั้นไม่มีอุบาทและโพยภัย เป็นต้นว่าอัคคีภัย โจรภัย อุทกภัย ทั้งเสนียดจัญไร จะหายสิ้น เป็นทางมหาร่ำรวยกับเมตตา ภาวนาอย่าขาดเทินท่านเอ๋ย ท่านให้ยกครูคาย ขันห้า ขันแปด เทียนเล่มบาทหนึ่งคู่ เงิน6 สลึงท่านเอ๋ย บทพระคาถาว่าดังนี้ โอมเมตตา สัพพสิเนหาชิตา สัพพสุขังลาภัง สัพพโกทังวินาศสันติ สมโนวา ราชาวา ราชาโนวา อามัจโจวา มหาอามัจโจวา ปัญญัตติวา ปัจจักโตวา คหปติกาวา กามโมโพชิกาวา เทวมนุสสานัง พรหมโห สัพพโกธา วินาศสันตุ ตันทุลา สุวรรณัง รัชตังวา มณิโชติกังวา ปุพผังวา คันทังวา อิทถีวา ปุริโสวา เอหิเอหิ อาคัจฉันตุ โอมติภะปิปาปัง มหาสัมปติ สุขังกามะ